สวัสดีครับวันนี้ทาง BPO นะครับก็จะมาแนะนำเหยื่อป็อปเปอร์นะครับจากค่าย Fishingracing นะครับ ตัวนี้เป็น รหัส 9018 นะครับความยาว 8 เซนนะครับป็อปเปอร์ก็เป็น action ลอยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปากจะป๊อปน้ำนะครับตัวนี้ให้เสียงที่ค่อนข้างดังนะครับ ตัวเบ็ด 2 ตัวแล้วก็ภายในมีลูกปืนนะครับตัวนี้ ทั้งหมดมี 5 สีนะครับ ราคา 120 บาทนะครับ สีแรกก็จะเป็นสีโครมหลังดำนะครับเหลือบเขียวนะครับแล้วก็ สีที่ 2 เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ท้องเงินนะครับแล้วก็สีที่ 3 เป็น สีทองแล้วก็หลังส้มนะครับแล้วสีที่4นะครับเป็นสีทองหัวแดงนะครับแล้วก็สีที่ 5 เป็นสีทองหลังดำ ท้องเงินแล้วก็มีลายสีดำนะครับ ตัวนี้แล้วก็รุ่นนี้นะครับจะมี 2 ขนาดนะครับ จะเป็นตัวเล็กนะครับ 6.5 เซนนะครับแล้วก็ตัวใหญ่นี่เป็น 8 เซนนะครับเดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับว่าความแตกต่าง ของไซส์นะฮะ นี่นะครับ ก็อยู่ที่หน้างานนะครับว่าเวลานั้นปลากินดังกินค่อยยังไงนะครับแล้วก็ตัวเบ็ดท้ายนะครับจะมีพู่แฟดแล้วก็ขนนกด้วยนะครับตัวนี้ก็จะ เรียกความสนใจของปลากระพงได้ดีนะครับ ก็ราคาเพียง 120 บาทนะครับรุ่นนี้ก็ลองหาซื้อ ไปใช้ดูนะครับเล่นงานกระพงเล่นกระสูบได้นะครับก็งานผิวน้ำก็สนุกสนุกครับเวลากัดก็มีความสนุกนะครับมีความมันนะครับขอบคุณครับ